どうもอาริตันนิฮงโกะですสวัสดีค่ะอาลิตันนิฮงโกะค่ะ วันนี้นะคะแอดจะมาขอเล่าประสบการณ์การพูดภาษาญี่ปุ่นผิดค่ะ คิดว่าบางคนนะก็คงจะเคยเจอเรื่องแบบนี้เนาะที่เราพูดออกไปผิดๆนะคะ แล้วมารู้ตัวที่หลังค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าแอดก็เคยมีเรื่องที่พูดผิดนะ เท่าที่นึกออกนะมี 3 เรื่องด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นเรื่องอะไรค่ะ เรื่องแรกนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สมัยแอดไปเรียนที่ญี่ปุ่นใหม่ๆนะคะก็วันแรกๆที่เราไปที่โรงเรียนเนี่ยครูก็จะมีการสัมภาษณ์พูดคุยกับเรานะคะ เพื่อที่จะจัดว่านักเรียนคนนี้ควรจะอยู่เรียนที่ห้องไหนนะคะ ทีนี้ครูนะคะเขาก็ถามว่าคุณมาอยู่ญี่ปุ่นนี่เป็นยังไงอะไรก็จะถามเรื่องง่ายๆ แล้วเขาก็ถามว่าโดโคนิซุนเดอิมัสกะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณอยู่ที่ไหนหรอแต่ตอนนี้เราก็บอกอ๋อเราเช่าบ้านอยู่ถามว่าดาเรโตซุนเดอิมัสกะแล้วอยู่กับใครล่ะคะอะไรอย่างงี้คือตอนนั้นนะแอดอยู่กับลูกสาวของเพื่อนเพื่อนแม่นะคะ ลูกสาวของเพื่อนแม่คำว่าลูกสาวเนี่ยก็พูดว่ามูซุเมะใช่ไหมส่วนลูกชายเนี่ยมูซุโกะแต่ว่าตอนที่แอดตอบครูกลับไปเนี่ยคือแทนที่แอดจะบอกว่า母の友達の娘ですใช่ไหมก็แปลว่าลูกสาวของเพื่อนแม่ เราพูดผิดเว้ยเราก็บอกว่า母の友達の息子ですนะ ด้วยความที่ไอ้คำว่าลูกชายเนี่ยมันลงท้ายด้วยโกะใช่ไหมมูซุโกะคำว่าโกะเนี่ยเราก็จะไปคอยจำว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับชื่อเด็กผู้หญิงใช่ปะเลยจำผิดเสร็จแล้ว ครูก็ฟังแล้วครูก็ทำหน้าแบบอื่นๆไปนิดนึงแล้วเขาก็พูดเรื่องอื่นนะคะ เสร็จแล้วเรามารู้ตัวที่หลังนะว่าเอ้ยเราพูดผิด นี่ก็อายเรื่องที่หนึ่ง ต่อมาเรื่องที่สองนะ ก็คือตอนนั้นน่ะไปอยู่ได้สักพักนึงเนี่ยก็ ประมาณเดือนนึงอะไรอย่างงี้มั้ง แล้วแอดก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์ใช่ไหมคะ พนักงานเขาชอบถามว่ามีบัตรสะสมแต้มไหมนะก็ポイカードお持ちですかนะポイカードお持ちですかมีบัตรสะสมแต้มไหม เราก็สุภาพใช่ปะ สุภาพไปเลย เราก็ตอบว่าありませんですありませんですโอ้โห สุภาพมากนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยที่ถูกเนี่ยありませんก็พอแล้วใช่ไหมแปลว่าไม่มีありませんหรือถ้าเราจะですเนี่ยเราก็ใช้รูปปกติใช่ไหมรูปดิกอย่างนี้นะคะ แล้วก็เติมですได้เลยก็คือないですนะ เอาสักอย่างนะありませんหรือว่าないですนะคะ แต่ตอนนั้นสุภาพมากเลยありませんですนะ มุกนี้เคยเห็นเหมือนกันใน ละครญี่ปุ่นนะคะ เรื่องนี้เก่ามากแล้ว แต่ว่าเด็กนักเรียนที่เคยไปเรียนญี่ปุ่นเนี่ยครูอะสมัยก่อนนะเขาจะชอบเปิดละครเรื่องนี้ให้ดูนะ ชื่อเรื่องโดคุโดคุก็เป็นเนื้อเรื่องของ นักเรียนต่างชาติอะพระเอกเนี่ยเป็นคนเวียดนาม แล้วก็มาเรียนที่ญี่ปุ่น แล้วเขาก็นางเอกเป็นครูสอนอะไรนี่แหละ พระเอกก็พูดอย่างนี้เหมือนกันอาริมาเซงเดสนะแล้วตอนนั้นในฉากนั้นนะครูเขาก็บอกว่าเดสว่าอีราไนนะเดสว่าอีราไนไม่ต้องใส่เดสนะคะนะเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปเรื่องที่3ค่ะ เรื่องนี้นะจริงๆเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน2เรื่องที่แล้วนะคะเรื่องนี้ตอนที่แอดยังเด็กๆเลยคือแอดเนี่ยเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยครั้งแรกคือเรียนหลายครั้งเรียนแล้วหยุดเรียนแล้วหยุด ครั้งแรกเนี่ยที่เรียนเนี่ยคืออายุแค่13นะตอนนั้นเราไปเรียนที่สมาคมแห่งหนึ่งเสร็จแล้วมาเข้าเรื่องกันว่าเราไปพูดอะไรผิดนะคะก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่หลังจากแอดอะ เรียนเลิกเรียนช่วงแรกไปแล้วเนี่ยประมาณปี2ปีคือเราก็ยังจำภาษาญี่ปุ่นได้อยู่แต่เราก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรใช่ไหมทีนี้มีครั้งหนึ่งที่โรงเรียนนะคะก็มีนักเรียนญี่ปุ่นนะคะกลุ่มหนึ่งเขามาทำกิจกรรมที่โรงเรียนเสร็จแล้วด้วยความที่พวกนั้นเป็นเด็กญี่ปุ่นใช่ปะพวกเรานักเรียนคนไทยแบบเอ้ยเราต้องไปลุมไปดูว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ไปลุม ตอนสมัยนั้นเนี่ยคนก็จะนิยมให้ เขียน เหมือนสมุด friendship อะไม่รู้เด็กสมัยนี้รู้จักเปล่าก็คือ เหมือนก็มีสมุดโน้ตอันนึงสวยๆแล้วก็ให้เขียนชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อเราอยากให้เขาเขียนเราก็เอากระดาษที่เรามีตอนนั้นนะใกล้ตัวที่สุดส่งให้เขาเสร็จแล้วเราก็อยากจะบอกเขาว่าเขียนอะไรก็ได้อย่างนี้นะคะทีนี้เราก็นึกก่อนที่จะถึงคิวเราอะเราก็นึกเขียนภาษาญี่ปุ่นคักคือคักคือแปลว่าเขียนโอเคทีนี้เราอยากจะให้ใครทำอะไรให้เนี่ยเราก็จะเขียนพูดด้วยรูปเตะคุดาไซใช่ไหมอันนี้ง่ายๆใครก็รู้นะก็คือรูปเตะตามด้วยคุดาไซเราก็จะบอกเขาว่าเขียนอะไรก็ได้ให้หน่อยอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็พอถึงตาเราเราก็ส่งกระดาษให้เขาแล้วเราก็พูดว่านันเดโมคัตเตคุดาไซ
何でも買ってください。
จะบอกว่าแปลว่าอะไร แปลว่าคือประโยคนี้มันไม่ถูกเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าพอจะแปลได้เนี่ยก็คือจะซื้ออะไรก็ซื้อนะคะไปกลายไปเลยพูดกับเขาว่าจะซื้ออะไรก็ซื้อนะไอ้คำว่านันเดโมที่เลือกใช้เนี่ยก็ผิดอยู่แล้วนะนันเดโมคัตเตคุดาไซแล้วคนนั้นเขาก็งงๆเว้ยแต่ว่าสิ่งที่อายกว่าพูดผิดก็คือไอ้กระดาษที่เราส่งให้เขาเนี่ยมันคือแบงค์20ค่ะ มันคือแบงค์20มันเหมือน <laughs> เขาคงงงว่าแบบเฮ้ยเอาแบงค์20เอาเงินมาให้อย่างเงี้ยแล้วมาบอกว่าจะซื้ออะไรก็ซื้ออย่างเงี้ยคืออะไรให้ทิปเหรอ <laughs> คือเขาคงงงว่าไอ้นี่มาให้ทิปใช่เหรออะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ เราก็ทำไม้ทำมืออะไรอย่างงี้มั้งจำไม่ได้คือเขาก็เลยเข้าใจว่าอ๋อสงสัยอยากจะให้เขียนอะไรอย่างงี้แหละ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราจะพูดว่าเขียนอะไรก็ได้เนี่ยมันต้องพูดว่านานิกะไคเตกุดาไซใช่ไหมคือตอนนั้นน่ะผันรูปไม่ถูกค่ะคือเอะอะไรก็ซื้อแล้วก็เตะหมดเลยคัตเตะจริงๆต้องพูดว่าไคเตกุดาไซนานิกะไคเตกุดาไซเขียนอะไรก็ได้ให้หน่อยนะอย่างนี้ก็จะโอเคใช่ปะ กลายเป็นว่าโอเคพอเขาเข้าใจเนี่ยเขาก็เขียนชื่อเขากลับมาบนแบงค์นั้นให้เราชื่อมาซายะนะเขาชื่อมาซายะก็ใจดีเขียนฮิรากานะให้มาซายะนะคะ ก็ต้องขอโทษคุณมาซายะมากเลยนะ <laughs> ที่แบบว่า ทำให้งงงวยไปชั่วขณะ โอเค ก็เรื่องที่แอดจะเล่าก็มีเพียงเท่านี้ที่นึกออกนะ แล้วก็ถ้าใครเคยมีประสบการณ์พูดภาษาญี่ปุ่นผิดๆต่อหน้าคนญี่ปุ่นนะคะ ก็ลองเขียนมาในคอมเมนต์เล่าให้ฟังบ้างก็ได้เนาะแล้วก็เราเจอกันในคลิปหน้านะ เผื่อนึกอะไรได้ออกจะมาบอกอีกนะคะ เกียวาซโยนาระ
หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะคะ
チャンネル登録よろしく。